สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Plants vs Zombies ภาค 2 กันอีกครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะไปผจญภัยกันต่อเนาะ แต่เดี๋ยวก่อนอื่น น่าจะมีรับของรางวัลพอสมควรนะครับรางวัล login นี่ไง Today ก็จะได้เจ้าตัวนี้มาเนาะ โอเคกดรับเลย จะได้อะไรบ้าง ได้อันนี้ตัวใหม่นะไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไรแต่เหมือนเป็นหนามอะ Spike Week โอเค แล้วอันนี้ อะไรอะ Coconut Cannon นะครับน่าจะเป็นปืนใหญ่ แล้วอันนี้ดอกไม้ โอเค อันนี้เป็น ข้าวโพดนะ อันต่อไปได้ค่อนข้างจะเยอะนะเนี่ย อ๋อได้ cherry bomb อีกแล้วนะครับ โอเคเยี่ยมเลย ยังหมดยัง ได้ตัวยิง3แถวเลยนะ3นัด อันนี้ถือว่าแรง แล้วก็ได้ Electric Blueberry นะครับน่าจะปล่อยกระแสไฟฟ้าอะไรสักอย่างเนาะ แล้วก็ได้น่าจะเป็นเม็ดถั่วนะครับ Spring Bean โอเค โอ้ได้เยอะพอสมควรเลยนะแต่ก็ได้เป็นชิ้นส่วนของเขาเนาะ เมื่อสะสมครบเสร็จปลดล็อกก็น่าจะใช้งานพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ได้นี้อีก รางวัล login ค่อนข้างจะเยอะนะเนี่ย โอเคได้หีบอะไรสักอย่าง ได้อันนี้อีก โอเค ไม่แน่ใจนะว่าจะได้อะไร โอเคเดี๋ยวเราไป อัปเกรดก่อนเลยแล้วกันเนาะที่เราได้มา มันสามารถอัปเกรดอะไรได้แล้วบ้าง น่าจะเป็นเม็ดพริกนี้ปลดล็อกได้เลยไหม เราสะสมชิ้นส่วนครบแล้ว ไม่ได้นะมันจะต้องมีการปลดล็อกในการเล่นก่อน โอเคยังใช้ไม่ได้ครับถ้าใช้จะต้องเสียเพชรเนาะในการปลดล็อกเขา โอเคก็เดี๋ยวลุยเท่าที่มีเลย เอ๊ะมีภารกิจ โอเครับของรางวัลนะครับที่ทำ quest ได้เนาะอีเวนต์ได้เป็นเหรียญมานะครับ น่าจะรับหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อเลย นะตอนนี้ ผจญภัยด่านของพี่ที่เหลือไม่มีอะไรจะรับแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปผจญภัยต่อเลยแล้วกันนะครับ ไป ก็ ณตอนนี้ พี่ถึงด่าน12นะครับของอียิปต์เนาะตรงพีระมิดพอดี ก็มีเจ้าอูฐนะ โอเคก็ทานตะวันก่อนเลยแล้วก็ กระหล่ำปี นี่ ป้องกันแล้วก็ ไอ้น้ำหนามข้างล่างนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย ใช้ไม่เป็นอะ โอเคเอาเท่านี้แหละ เดี๋ยวเราก็สร้างดอกทานตะวันก่อนเลยจะได้ผลิต ดวงอาทิตย์มาให้เราเก็บ ทานตะวันอีกสักต้นหนึ่งโอเคเดี๋ยวมันน่าจะบุกแล้วนะ เมื่อสร้างทานตะวันไป2ต้นโอเคเริ่มบุกแล้วนะครับเก็บดอกทานตะวัน เดี๋ยวเราก็ใช้เจ้ากระหล่ำปียิงวิถีโค้งไปเนาะ แถวบนก่อนเลย ทานตะวันเพิ่มโอเค เริ่มบุกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้เหมือนเป็นเจ้าฟาโรห์นะ เป็นซอมบี้ฟาโรห์ มันจะคอยดูดดวงอาทิตย์เราไปนะที่ผลิตอะฟาโรห์ แล้วก็ใส่ เนี่ยมันจะคอยดูด แนวยิงไปโอ้โหแถวล่าง แถวล่างนี้ต้องเอา แช่แข็งไปป้องกันไว้ก่อนนะเนี่ย แล้วก็ตัวยิงโอเค แช่แข็งไอ้เจ้าหมวกกรวยไปก่อนทานตะวันไป แล้วก็ทานตะวันอีกดอกหนึ่งโอเค เหลือตัวยิงแถวกลางมาแล้วแถวกลางแล้วก็ใส่ไปเลย โอเคไอตัวนี้มันจะคอยเจ้าฟาโรห์มันจะคอยดูดดวงอาทิตย์เราไปเนาะ เนี่ยมันจะเป็นสีแดงถ้าเก็บช้ามันจะดูดไปนะครับ เก็บ เดี๋ยวเราต้องใส่ตัวยิงเพิ่ม ใส่ตัวยิงโอ้โหแถวล่างโอเคได้เอาติมาอันนึงนะแต่ยังไม่ใช้ เจ้าตัวนี้แบกโลงศพฟาโลมาเลยเหรอ ยิงไป อึดพอสมควรนะเนี่ย ใส่ไป โอเคเริ่มบุกมา กระหน่ำแล้วนะครับเจ้าซอมบี้ ยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวต้องใช้ท่าเอาติแล้วใช่ไหม ควรจะต้องใช้แล้วแหละมาเยอะมากเลย โอ้ยเก็บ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 เดี๋ยวเอ้ยไม่ทัน เอาติก่อนแล้วโอ้โหโดนยิงโดนกินไปแล้วอันนึงอ่ะใช้เอาติไป โอเค โอ้โหโดนกินไปอันนึงนะเจ้ากระหล่ำปี ยิงไปเรื่อยๆ เก็บเก็บก่อนที่จะโดนดูดนะครับ เก็บเอาติ แล้วก็ มาอีกลอกละลอกหนึ่ง เราก็ใช้ เอาติเลยไหมมีเจ้าอูฐมาแล้วไป โอเค ที่เหลือก็ใส่ เก็บ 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 เก็บดวงอาทิตย์แถวบนแถวบนแช่แข็งไว้ก่อน โอเค ยิงแบบใกล้ๆไปเลยมันมาใกล้เคียงแล้วนะ แล้วอย่าบอกว่าจะหมดแล้วนะเนี่ยเหลือโอเคน่าจะหมดแล้วนะ เรียบร้อยได้หัวฟาโรห์ไปนะครับก็คือหีบอย่างหนึ่งนั่นแหละ ชนะไปนะครับด่านนี้ ทำภารกิจ กดรับจะได้อะไรบ้าง ได้เหรียญมานะครับ ได้มา 3,000 นะถือว่าเยอะอยู่แล้วก็ได้ผักกวางตุ้งมานะ บล็อกชอย แล้วก็ได้ตัวแช่แข็งอีกก็น่าจะเพิ่มถ้าเก็บครบเนี่ยมันน่าจะเพิ่ม เวลาที่แช่เจ้าซอมบี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยด่านต่อไปกันเลย ภารกิจ ก็กำจัดให้หมดแหละนะครับ เจอเจ้าตัวอูฐอีกแล้วอูฐนี่มันแข็งแกร่งมากเลย ตัวยิง กระหล่ำปีนี่สำคัญเลยนะครับป้องกัน ไอหลุมศพอะ เพราะหลุมศพเนี่ยมันจะป้องกันการยิงวิถีราบเนาะ โอเคน่าจะได้อยู่ แล้วแถวหลังนี่มันยังไงเนี่ยไหนเดี๋ยวลองตั้งแถวหลังดูดิ อุ้ยไม่ได้นะ อุ้ยงี้สองแถวหลังก็ ตั้งอะไรไม่ได้เลยดิ ทานตะวันไป โอ้โหเหมือนเสียไปฟรีๆเลยเนี่ยสองแถวหลัง เอา ตัวยิงตัวยิงมาผลิตเร็วๆแช่แข็งไปก่อน โอเค แล้วก็ตัวยิงไป โอเค ทานตะวันเพิ่มไม่ได้ดิแถวบนก่อนดิ บุกมาแล้ว แล้วต่อไปก็ทานตะวันน่าจะได้อยู่ โอเคทานตะวัน โอ้มาสองแถวเลย เดี๋ยวต้องแช่แข็งสักตัวหนึ่งอะ โอเคแล้วก็เอาเร็วๆโอเค ยิงไปก่อนแล้วเดี๋ยวกระหล่ำปีแถว2จากบน ผลิต ดวงอาทิตย์เร็วๆหน่อยเดี๋ยวจะไม่ทันใช้ ต้องตั้งโอเค เจ้ากลวยอึดใช่ไหม หมวกกลวยหลุดยังหลุดแล้วหลุดแล้วโอเค ไป เหลือตัวยิงแถวล่างสุด ได้ท่าอติมานะครับโหเจ้าอูฐมาอีกแล้วอะ เราก็ใส่ เดี๋ยวต้องใส่แถวเดียวกับเจ้าอูฐตัวยิงโอเค เดี๋ยวมาเยอะๆหน่อยเดี๋ยวใช้ท่าเอาติ เก็บ เจ้ากลวยมาอีกแล้วนะและตัว ฟาโลมาอีกแล้ว คอยดูดดวงอาทิตย์ที่เราผลิต ฟาโลนอนไปโอเค ตัวยิงเราค่อนข้างจะครบแล้วนะ โอ้โห เอาติไปเรียบร้อย เหลือเจ้าอูฐ แถวที่2เพิ่มตัวยิงตรงไหนดี โอเค เจ้าฟาโลมาอีกแล้ว ฟาโลมานี่เก็บช้าไม่ได้นะมันจะคอยดูดดวงอาทิตย์ไป น่าจะเป็นเวฟสุดท้ายแล้วป่ะถือธงมาแล้ว โอ้โหแต่มาเพียบเลยทีนี้เฮ้ยโอ้โห พายุมาส่งตรงนี้เลย เฮ้ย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 มาประชิดไปไหมโอ้โหนอนด้วย ใช้ เอาติดีกว่า ปังโอเค แล้วก็ตัวยิง แถวไหนดี แถวบนนี่แหละ ไกลหมดแล้ว ทีเดียว ไปนอนโอเคครับ ชนะไปด่านนี้โอ้โห ได้เจ้าบล็อกชอยมานะครับนี้รู้สึกว่าจะปลดล็อกเลยนะ ใช้ดวงอาทิตย์150ในการ เอาเขามาลงต่อสู้เนาะ โอเคต่อไปแล้วก็ใช้เจ้าผักกวางตุ้งได้แล้วนะครับ นี่ โอเคเรียบร้อยไปจบด่านนี้ไป แล้วยังไงต่อ ไปด่านถัดไปนะครับแต่เดี๋ยว ว่าจะพอเท่านี้ก่อนเนาะ ตอนนี้พี่ก็ถึงด่าน14ของอียิปต์นะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ